New Bux ร้านขาย Robux เปิดใหม่มาพร้อมกับ rate หกมีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นต่ำหนึ่งบาทก็เติมได้ สามารถใช้บริการร้าน New Bux ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ร้าน Nekobux Shop บริการรับฟาร์มอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Skyblock Bokono Roblox Logun Blox Fruits One Piece Legendary ไอกูน X Skyblock แล้วก็ Build a Boat King Piece Anime Fighting Simulator ขั้นต่ำการใช้บริการของร้านคือ ยี่สิบ บาท ปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาใช้บริการกันที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม Pariwat Roblox นะฮะ วันนี้เราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า Stand Upright นะ โอเคไหมวันนี้เราจะมารีวิว stand ที่มีชื่อว่า Dio the World Over Heaven นะครับ แล้วก็วิธีการได้มันมาเนี่ย คือให้เราสุ่มจาก stand Enchant เท่านั้นนะครับ ซึ่งโอกาสได้ของมันเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ซึ่งผมสุ่มได้เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็เป็นนิสัย powerful แล้วก็ stand attack damage ก็ประมาณ เจ็ดสิบเก้า เลือดอีก พันสองร้อย นะนะครับ stand tier ก็ zero นะครับ แล้วก็ต่อยนานได้ถึง สี่ วิเลยทีเดียวนะ วิธีการทำง่ายๆ คือเรามี Dio the World ร่างธรรมดาก่อน แล้วก็ให้เราเอ่อ combo กับเอ่อนี่ครับ สมุด Ultimate Diary ครับ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนี่ครับ ให้เรา combo กับสมุด Dio Diary นะ เนี่ย เป็น Ultimate Diary นั่นเองนะ ซึ่งหายังไงก็ไปที่ดัน เก้าสิบ แล้วก็ไปตีบอสโจทาโร่ที่เกิดทุก ยี่สิบ นาทีนะ ตามตามนั้นครับ ซึ่งโอกาส drop มันก็กลางๆนะครับ ไม่ได้ยากและง่ายมากเกินไปนะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเรามาเริ่มกันรีวิวสกิล normal punch กันก่อนนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ normal punch กันก่อนดีกว่าครับ โอเค normal punch นะครับก็เอ่อเจ็ดสิบสามถึงร้อยเก้านะครับ คือมันขึ้นอยู่กับนิสัยของตัว stand เราด้วยนะ ก็ damage คงไม่แน่นอนหรอกครับ ก็มันหายากด้วยแหละเนาะ โอเค นิสัยของผมก็เป็น powerful เนาะ โอเคครับผม แล้วก็มาเริ่มที่สกิลตัว E กันเลยดีกว่าครับ รู้สึกว่าสกิลตัว E เนี่ยครับ ก็จะใช้เท้าเตะนะครับ เตะรัวๆครับแบบนี้เลยนะ นี่ครับ damage สามสิบสามจุดสอง นะครับ ซึ่งต่อได้สี่วิอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ แล้วก็ตัว R ก็จะเป็น Heavy Punch แบบนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ นะ แล้วก็ตัว T ก็จะเป็นการปามีดแบบนี้ damage เล่มละ สิบเก้าจุดเก้าสอง นะครับ แล้วก็ตัว Y ก็จะเป็น Reality Punch นะครับ ซึ่งถ้าเราตีตายเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งเว้ย แบบนี้ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมถ้าเราตีตายเนี่ยมันก็จะเหมือนจะสลายหายไปแบบนี้เลยเว้ยนะครับ นี่แหละโคตรเท่นะ โอเค แล้วก็ตัว F ก็จะเป็นสกิล Time Skip นะ ซึ่ง Time Skip เนี่ยมันจะทำตาม cursor เมาส์ของเรานะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนเราก็กด F ไป นี่แบบนี้เลยเห็นไหม พอเราจะกด F ลงก็ประมาณนั้นนะครับ มันตามทำตาม cursor เมาส์ไม่ได้ยากเลยหรอก โอเค แล้วก็ตัว H จะเป็น Road Roller นะ ซึ่งสกิลก็จะประมาณนี้เลย โคตรอลังการแบบนี้ อ่ะ เห็นไหม เออ damage อ่ายี่สิบเอ็ดนะ ตีอ่ะ ตีทีหนึ่งอ่ะยี่สิบเอ็ดนะครับ เรามาดู damage เต็มกันดีกว่า ดูดูดู damage โอ้โหมองไม่มองไม่เห็นว่าแสงไม่กระทบตา <laughs> ไม่เห็น damage โอเค ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็แล้วก็ skill ตัว J ก็จะเป็น skill โดนัทนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่ damage หกสิบนะครับ โอเค ตามนี้เลยนะ แล้วก็ skill ตัว Z ก็จะเป็น skill หยุดเวลา แบบ โอ้ยเป็นโคตรเท่แบบเนี้ย เสียงผมชอบเสียงมันนะ แบบนี้เลย เนี่ย เนี่ยโคตรเท่นะครับ เป็นเสียงจาก เอ่อ โจโจ้ Eye of Heaven อะ อืม ตีแม่งเลย นี่ คือตอนหยุดเวลาเราสามารถปามีดเร็วเหมือนทุกตัวได้นะครับเอาง่าย stand Dio ทุกตัวมันจะปามีดเร็วหมดอะตอนหยุดเวลา ไม่ได้ยากเลยหรอก ส่วนตัว F ก็จะเป็น Night Jab jab ได้สามครั้งมั้ง ตัว X แบบนี้ นี่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบแปดจุดหนึ่ง แล้วก็ ไม่มีแล้วนะครับ โอเคมา เรามาเริ่มกันดูวิธีการอัปเกรดกันก่อนว่ามีอะไรบ้างที่ stand โอเค ก็อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้มันจะช่วยให้เรา cooldown มีดเร็วขึ้นนะครับ ที่เหลือไม่มีแล้วโล่ง โล่งนะนี่ โล่ง โล่ง อันนี้คือเอ่อ detection นะครับ มีตั้งแต่ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบสอง เลยนะ นี่นะครับ เอาไว้เพิ่ม damage เนาะ แล้วก็อันนี้ time stop มันจะถ้าเราอัพตันเนี่ย จะช่วยหยุดเวลานานขึ้นนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าจำเลยทีเดียวนะ โอเคไหม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรีวิว The World นะครับ Dio The World over Heaven นะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยละกันนะ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับผม See you again next time ครับ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย ใช่ไหมไอหัวฟ้า ไปละ
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all.